สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูไก่ค่ะ เป็นไก่ผัดซอสงา รสชาติเค็มๆหวานๆนะคะ ไก่เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ น่ากินแบบนี้เลยนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมในส่วนของเนื้อไก่นะคะ มาม่าจะใช้เป็นเนื้ออกไก่ค่ะ เราจะนำมาตัดนะคะ ในส่วนของพวกไขมันหรือว่าผังผืดนะคะ ที่ติดอยู่นะคะ เอาออกไปค่ะ จากนั้นเราจะมาหั่นเป็นชิ้นตามยาวนะคะ ให้หั่นเป็นชิ้นยาวๆยิ่งดีนะคะ ทำออกมาแล้วจะได้ดูน่าทานค่ะ หั่นให้เนื้อไก่เนี่ยมีความหนาหน่อยนึงนะคะ ประมาณ 1-2 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นไหนที่หั่นออกมาแล้วเป็นชิ้นกว้างๆแบบนี้เราก็มาหั่นครึ่งออกแบบนี้นะคะ วันนี้มาม่าใช้เนื้อไก่นะคะ อยู่ที่ทั้งหมด 500 กรัมค่ะ จากนั้นเราจะนำมาหมักผสมนะคะ เราจะหมักผสมแบบง่ายๆค่ะ มาม่าจะใช้เกลือป่นใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ประมาณเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสหมูค่ะ 1 ช้อนชา ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ กะเอาได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อไก่ด้วยน้ำมันพืชประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกผสมนวดๆให้เข้ากันนะคะ พอนวดคลุกผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ มาม่าก็จะพักไว้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ มาม่าก็จะนำในส่วนของแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คลุกผสมนวดๆให้เข้ากันนะคะ พอนวดผสมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วความหนาของแป้งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่หนามากนะคะ แป้งเป็นตัวช่วยนะคะ ให้เพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อไก่ของเราด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆทยอยนำไก่ของเรานะคะ ลงไปทอดค่ะ เกลี่ยกระจายไก่นะคะ ให้เป็นชิ้นๆค่ะ ใส่ไก่เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทอดต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็หมั่นพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทอดจนกว่าเนื้อไก่เนี่ยจะมีสีเหลืองสวยเลยนะคะ ทอดไปสักครู่หนึ่งนะคะ พอเนื้อไก่เราสีเหลืองสวยได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกระเทียมสับค่ะ ใส่ตามลงไปนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนเล็กน้อยค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ พอใส่กระเทียมสับลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดให้กระเทียมเนี่ยมีกลิ่นหอมกันก่อนค่ะ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ มาม่าจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ผัดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้มาม่าจะผัดแบบไม่ใส่น้ำเลยนะคะ จะเหมือนกับไก่ของเราเนี่ยเคลือบน้ำซอสค่ะ หรือถ้าหากเพื่อนๆอยากให้มีน้ำนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้ค่ะ ผัดผสมจนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเติมงาขาวลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ ไก่ผัดงาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสวยดูน่าทานนะคะ เป็นเมนูไก่ที่รสชาติอร่อยทำง่ายๆค่ะ รสชาติก็จะเค็มๆหวานๆนะคะ ถ้าเราปรุงรสชาติไม่แรงมากนะคะ ก็จะไว้ทานกันเพลินๆค่ะ หรือว่าทานเป็นกับข้าว หรือว่าทานเปล่าๆก็ได้เลยนะคะ ถ้าหมักเนื้อไก่นานๆนะคะ ไก่ก็จะยิ่งนุ่มค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกอกถูกใจคลิปนี้ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ